พี่พี่พี่ เห็นเขาบอกว่ามีกล้อง wifi ติดภายนอกได้ภาพสียี่สิบสี่ชั่วโมงรุ่นไหนอะคะ
เฮ้ยมานี่เดี๋ยวพี่จะพาไปดูค่ะ นี่ตัวนี้เลย ภาพสีตอนกลางคืนความคมชัดสองล้าน บันทึกทั้งภาพและเสียง คุยโต้ตอบผ่านกล้องได้ด้วยนะ
แล้วมันติดยากไหมพี่
ไม่ยากเลย แค่มีโทรศัพท์นะหนึ่งเครื่องแล้วก็ wifi ที่บ้านนะคะ ไม่ยากเลย โหลดแอป iMo เชื่อมต่อมือถือ แล้วก็เชื่อมต่อกล้องผ่านแอป ก็ดูได้เลยค่ะ
แล้วถ้าหนูทำไม่เป็นจริงๆอะพี่
โทรเข้ามาสอบถามได้ที่บริษัท usupply ได้เลยค่ะ จะ add ไอ ดี ไลน์เรามีทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็คลิปวิดีโอ
อืมแล้วภาพกลางคืนเนี่ยมันเป็นภาพขาวดำหรือเปล่าพี่
เป็นภาพสีสิ ภาพสีทั้งกลางวันและกลางคืนนะ
อืมสี่โหมดเลยเหรอ
สามารถปรับความละเอียดได้สี่โหมด
โอ้โหสุดยอดเลย
ใช่ สมมุติว่าแสงมันจ้าไปใช่ไหม เราก็สามารถปรับให้มัน drop ลงได้นะ
แล้วไอ้ตรงเนี้ยกลางคืนเนี่ยมันมีไฟด้วยเหรอพี่
มีสิ มีไฟเพื่อจะทำให้มันเป็นภาพสีไง
อ๋อแล้วก็ยังคุยโต้ตอบผ่านกล้องได้อีกเหรอพี่
ใช่ ได้ ถ้าลูกค้าคนไหนแบบจะคุยกับหมากับแมวกับคนที่บ้าน
โอ้โห
เราอยู่ต่างที่สามารถคุยผ่านกล้องได้เลย คุยสามารถคุยผ่านมือถือ มันจะออกที่ตัวกล้องเลยนะคะ
แล้วมีประกันไหมเนี่ยพี่
ประกันตัวนี้อยู่ที่สองปีนะคะ ได้ประกันสองปีนะคะ เคลมสองปีมาที่นี่ได้เลยค่ะ usupply
โหอย่างนี้ก็ต้องซื้อแล้วใช่ไหมพี่ซื้อได้ที่ไหนอะ
ต้องซื้อแล้วค่ะ บริษัท usupply เลยค่ะ ที่บางบอนนะคะ อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่บ้านหม้อเลยค่ะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งกดข้ามวิดีโอนะ U Supply กับร้านไอสมาร์ทบ้านหม้อ ตอนนี้เขาจัดโปรราคาพิเศษด้วย แถมยังมีของแถมเป็นเสื้อสุดเท่แบบนี้ สนใจติดต่อเรามาได้เลย